พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับ ผมภาคพิชานกแล นิติศาสตร์บัณฑิต ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้ทีมพวกเรามีความรู้ข้อกฎหมายมาบอกให้ฟัง ในหัวข้อเกี่ยวกับ สิทธิเรียกร้องที่ขาดอายุความ ลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ สิทธิเรียกร้องหมายถึง สิทธิของเจ้าหนี้รายหนึ่งที่จะเรียกร้องให้ลูกหนี้ชำระหนี้แก่ตนได้ สิทธิเรียกร้องใดๆ ถ้าไม่ได้ใช้บังคับภายในระยะเวลาที่กฎหมายกำหนด ถือว่าสิทธิเรียกร้องนั้นขาดอายุความ ดังนั้น สิทธิเรียกร้องที่ขาดอายุความ ลูกหนี้มีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธการชำระหนี้ตามสิทธิเรียกร้องนั้นได้ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อ และขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผม ทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ สวัสดีครับ